สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ก็มาดูกันเลยนะคะ วันนี้แอดมีแนวทางเลขดับล่างนะคะ เลขดับล่าง เลขดับล่างของงวดวันที่ 30 ธันวาคม 65 นะคะ ทั้งหมดนะคะ 23 งวด งวดนี้เป็นงวดที่ 24 นะคะ แอดให้ไปที่ดับ 2 ค่ะ ดับ 2 ล่างนะคะ นี่นะคะ ดับ 2 ล่างนะคะ ตัวใหญ่หน่อยตรงนี้ตัวเล็กนะคะ ดับ 2 ล่างนะคะ ทั้งหมด 23 งวดค่ะ ทั้งหมด 23 งวดนะคะ เข้า 18 งวดนะคะ หลุด 5 งวด งวด 06 งวด 0906 ออกบ่อยมากค่ะ 0906 นะคะ 7515 แล้วก็งวด 64 ค่ะ เฉพาะดับล่างอย่างเดียวนะคะ ดับล่างอย่างเดียวให้ไปที่ 2 นะคะ ดับบนเราให้ไปที่ 1 เนาะ งวดนี้เลขดับชนกันกระจายเลยค่ะ เลขดับชนกันกระจายน่าสนใจอยู่ค่ะ คือโบมี2เนาะ 2 2 2 3 แอด อ้าวหวยไม่มี2นะคะ หวยไม่มี2ล่างนะคะ ลองพิจารณาดูส่วนมากถ้าบอกว่าไม่มีมันก็จะไม่มีทั้งแผงนั่นเลยค่ะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่อันนี้แอดให้แต่ดับล่างนะคะ ดับล่าง2นะคะ ดับบนให้ไปแล้วนะคะ ดับบนลงไปที่1ดับล่างนะคะ จากสถิติที่ผ่านมานะคะ นี่เลย แอดก็ทำให้ดูงวดก่อนนี่ก็ให้ไปที่ดับ5เนาะ แอดก็ซื้อหวยไม่มี5เช่นเดียวกันค่ะ เลขล่าง ไม่มี5นะคะ ไม่มี5เลขล่างไม่มี5ประหยัดงบได้เยอะอยู่ค่ะ ประหยัดงบได้เยอะ ใครที่ไม่ชอบเลขดับก็ผ่านนะคะ เลขดับเอาไว้ลดต้นทุนค่ะ เพราะว่าเลขล่างนะออกแค่2ตัวค่ะ อีก8ตัวเราต้องหาเลขดับมาดับนะคะ เพราะว่าหวยเป็น100ตัวต้องหาตัวตัดออกนะคะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ สูตรนี้แอดก็ให้ตั้งแต่ ต้นปีเลยนะคะ สูตรนี้ใช้จริงก็หลุดไป5งวดค่ะ หลุดค่ะน่าเสียดายนะคะ ขนาดมีตั้ง มีตัวที่ไม่ออกตั้ง8ตัวมันก็ยังมาชนกันนะคะทุกคน ก็ยังมาโป๊ะปะตัวที่ออกนะคะนี่ โป๊ะปะไป5งวดเลยค่ะโป๊ะปะ เขาเรียกอะไรล่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะเผื่อใคร กำลังมองหาเลขดับนะคะถือว่าก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะสูตรนี้ยังใช้ได้ยังเดินดีนะคะสำหรับนี้สูตรนี้ก็ใช้มาตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะคะ ทั้งหมด23งวดค่ะเพิ่งทำ23งวดนะคะเข้า18งวดหลุด5งวดค่ะ ดับไปที่2นะคะ2ก็ไม่ค่อยออกนะคะ2ก็ไม่ค่อยออกนานๆมาทีเนาะ2โอ้ยแต่ก็ออกบ่อยอยู่นะ2 2ล่างใช่ไหม2ล่างโอ้1งวดอยู่ค่ะ2งวด3งวด4งวดอยู่นะคะ4งวดอยู่นะคะนางก็มา4งวดอยู่นะไม่ใช่ไม่มาเลย92 02 42แต่41นี่ก็มาบ่อยนะนี่41มา2 3 2งวดแล้วนะคะ41 2มา3งวด1 2 3 1 2 3 4งวดอยู่นะคะ งวดนี้ไม่มี2ล่างนะคะสูตรให้ไปที่ดับ2ล่างลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกท่าน น่าสนใจอยู่นะ เอาไว้ลดต้นทุนค่ะหวยมันทำไมมันออกอยู่ไม่กี่เลขเนี่ยเลขล่างเนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่เลขเองนะคะหลังๆมาเนี่ย0 5 7 1 4 8ตอนต้นปีก็0กระหน่ำเลยเนาะ งวดนี้14งวดนี้08นะคะเว้นช่วงนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ดับ2รอผลเลยค่ะรอผลรอดูนะคะว่าจะดับอยู่ไหมนะคะ ก็ขอให้ดับอยู่นะคะสูตรนี้แอดก็ให้ไปตามสูตรเท่านั้นนะคะ โอ้ใครที่ไม่หาเลขตัดก็หนักใจอยู่นะคะใครที่ไม่หาเลขดับเพราะว่าหวยมันมีเป็นร้อยตัวทุกคนถ้าไม่หาเลขดับตายพอดีไปร้อยตัวไม่ไหวนะคะขาดทุนยับค่ะ สูตรยังเดินได้ใช้ได้อยู่ค่ะ มีช่วงหลังๆนี่แหละผิดงวดเว้นงวดเลยค่ะ มางวดนี้ก็ พอโอเคติดต่อกันนะคะ แต่แอดก็ไม่ชอบ2เช่นเดียวกันงวดนี้2 1ตัดออกจากกองมรดกเลยค่ะ ต้องรอดูสูตร ต้องรอดูราชาสูตรดับแอดนะคะ สูตร ถือว่าสายแข็งอยู่นะคะ สูตร ดับอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรดับบนล่างนะคะ ถ้าสูตรดับชนกันนี่น่าพิจารณาอยู่ค่ะ น่าตัดออกอยู่ค่ะ งวดนี้ให้ไปที่ ดับล่างนะคะ ให้ไปที่2นะคะ ทั้งหมด23งวดเข้า18งวดหลุด5งวดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนขอให้เฮงขอให้หมานขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ งวดต่อไปก็คงจะเป็นเลขดับบนล่างแล้วก็เลขวิ่งเม็ดเดียวนะคะ เลขวิ่งเม็ดเดียวของเราก็แม่นยำนะคะ เข้าไปนะคะ งวดก่อนให้4แขนแขน งวดนี้ก็จะปล่อยเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ